สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการสร้างนวัตกรรม Diary ปรับทุกข์ To be Number One ของฝ่ายควบคุมแดน แปด เรือนจำกลางระยอง ความเป็นมาของนวัตกรรม ด้วยบริบทของฝ่ายควบคุมแดน แปด เรือนจำกลางระยอง เป็นแดนควบคุมพิเศษ มีภารกิจหลักในการฝึกระเบียบวินัยผู้ต้องขังเฝ้าระวัง และติดตามพฤติการรับย้ายจากแดนความมั่นคงสูงสุด Super Maximum ผู้ต้องขังกระทำผิดวินัยจากฝ่ายควบคุมแดนต่างๆ ภายในเรือนจำกลางระยอง และผู้ต้องขังกระทำผิดวินัยจากเรือนจำทัณฑสถานต่างๆ ภายในกรมราชทัณฑ์ ซึ่งผู้ต้องขังที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเกิดภาวะเครียด ดังนั้นทางชมรม To be Number One ฝ่ายควบคุมแดน แปด จึงคิดค้นนวัตกรรม Diary ปรับทุกข์ To be Number One นี้ขึ้นมาเสริมจากมุมเพื่อนใจ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อให้สมาชิกมีช่องทางในการปรับทุกข์เพิ่มมากขึ้น ช่วยลดความเครียดให้กับสมาชิก และเพื่อตอบสนองโครงการตามตัวชี้วัดของยุทธศาสตร์ที่สอง คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ โดยมีกระบวนการใช้งานนวัตกรรม คือศึกษาคู่มือ เขียนความรู้สึก ประเมินผล นำส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ติดตามผล และมีกระบวนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางแผนและเตรียมการในการจัดทำนวัตกรรม Diary ขั้นตอนที่สอง การพัฒนาการจัดการนวัตกรรม โดยการประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับรู้ ขั้นตอนที่สาม ทดลองใช้งานโดยให้สมาชิกได้ทดลองใช้ Diary ปรับทุกข์ ขั้นตอนที่สี่ การประเมินและปรับปรุงจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจให้สมาชิกได้ทำการประเมิน ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้าย การประชุมชี้แจงการใช้งานและพัฒนาปรับปรุงการใช้งานของนวัตกรรม Diary ปรับทุกข์ พร้อมทั้งขั้นตอนการใช้งานนวัตกรรมคือ กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เขียนความรู้สึกของแต่ละวัน ใช้ถ้อยคำสุภาพ ทุกข้อความที่เขียนเจ้าหน้าที่เป็นคนอ่าน เขียนแต่เรื่องจริงเท่านั้น ลงวันที่ทุกครั้งที่เขียน ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรม ทำให้ผู้ต้องขังมีความสุขมากขึ้น และลดปัญหาความเครียดให้ผู้ต้องขัง ลดปัญหาการคิดสั้นทำร้ายตัวเองของผู้ต้องขัง ทำให้ผู้ต้องขังสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ต้องขังอื่นได้ เพื่อให้ผู้ต้องขังที่มีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสม จากผู้เชี่ยวชาญ หรือเพื่อนอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมแกนนำ หากคุณประสบปัญหาความตึงเครียด ต้องการเพื่อนสักคนที่คอยช่วยรับฟัง และช่วยแก้ปัญหา Diary ปรับทุกข์ คือเพื่อนอีกคนหนึ่งของคุณครับ